โปสี่นะครับนี่ครับวันนี้ผมได้ปูมานะฮะ จะเป็นปูม้านะครับสดๆเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ประมาณ5ตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาผัดใส่ไข่กันนะฮะ ผม ไม่กินผัดผงกะหรี่นะครับ แต่ก็กินนั่นแหละแต่ว่านานๆทีนะแล้วก็ไม่ค่อยชอบรสชาติของผงกะหรี่อะไรสักเท่าไหร่นะ ผัดใส่ไข่กินก็อร่อยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำก่อนนะฮะมาสับนะฮะ นี่ครับ ปูม้านะฮะ ตัวใหญ่ครับ แต่มันตายแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีไข่หรือเปล่านะฮะนี่ครับ เดี๋ยวเรามาสับนะฮะ นี่ล้างมาแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็น่าจะมีไข่ครับตัวนี้ครับ ผมเห็นไข่แวบๆนะครับ โอ้นี่เขาบอกให้ดูสีแถวๆนี้ได้นะฮะ นี่ครับเห็นไข่แวบๆนะฮะ มีไข่จริงด้วยครับโอ้ ไข่เพียบนะฮะ นี่คือปูไข่นะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปูม้านะครับปูบางเบิดนี่เองครับได้มาสดๆเมื่อเช้านะครับ ขอบอกราคานะครับ250 บาทนะครับต่อ1กิโลนะฮะ ผมซื้อที่แพเลยนะครับแต่ที่แพไปรับซื้ออาจจะไม่ถึงนะครับประมาณโลละ200นะฮะ ซื้อที่แพ250ครับ ปูไข่ครับ เก็บกระดองไว้นะถ้ามันมีไข่นะเก็บกระดองไว้ ผัดใส่ไข่เนี่ยไอ้ตรงไข่มันจะมากองแถวเนี้ย ไข่ไก่นะฮะ แล้วก็เอาฟองนมออกไปนะครับ สับครึ่งไปเลย แบบนี้ครับ ผัดใส่จานดีกว่า ใส่กระมังก็ได้ครับกระมังแบบนี้ฮะ ตรงกล้ามเนี่ยเราควรที่จะทุบมันนะครับเพราะว่า เวลาผัดจะได้เข้าเนื้อครับ เล็บมันตัดทิ้งได้ครับเล็บมัน ไม่มีเนื้อครับ นี่ครับมีไข่ไว้นี่ฮะ ถ้าไม่อยากให้มันกระเด็นก็เฉือนเอานะครับ เสร็จไปหนึ่งตัวครับอันนี้เอาไว้ทั้งกระดองเลยนะ กระดองสะอาดครับไม่ต้องล้างครับเมื่อกี้ล้างมาแล้วครับ มาลุ้นตัวนี้ว่ามีไข่หรือเปล่านะฮะ น่าจะมีครับ มันออกสีส้มๆตรงนี้ครับ ออกสีส้มๆนะเวลาเลือกนะฮะก็ดูตรงนี้ถ้าเป็นสีส้มๆก็คือปูไข่นะฮะ เนี่ยคือตัดเล็บออกก่อนก็ได้เนี่ย ตัดเล็บมันออกไปก่อนที่มันคมๆนะเวลากินอาจจะ บาดปากได้นะฮะ ปูนี้ถ้าทำไม่เป็นนี่ก็บาดเจ็บได้นะครับมือเราจะพังนะครับ ต้องค่อยๆทำครับ ใช้วิทยายุทธนิดนึง ผมก็ไม่ค่อยถนัดแล้วครับไอ้เรื่องทำอาหารแต่ว่า ก็ พอช่วยเหลือตัวเองได้ทำ พอได้ผัดได้กินครับ นั่นเห็นไหมบอกแล้วไงสีส้ม ถ้าเป็นสีส้มมันจะเป็นนี้ครับ เนี่ย เวลาเลือกเปลือกสีส้มนะ ไข่จะเจอไข่ทันทีครับ แล้วก็พยายาม ถ้ามีโอกาสเลือกได้นะครับคือเลือกปูตัวเมียนะมากินนะฮะท่านจะได้เจอไข่แบบนี้ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กินของอร่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเลือกไม่ได้เวลาไปซื้อก็คือเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะว่าเอาก็แล้วแต่สถานที่ที่ซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นผมจะหยิบตัวเมียนะฮะ กระดองเก็บไว้นะครับไข่ รอบๆนี้จะมีไข่นั่นเลยฮะนี่ครับไข่มันอยู่ฝังอยู่ตามขอบกระดองนี่ครับ ตรงขอบนี้นะฮะ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับเวลาทำปูก็เอาฟองนมนี่ออกฟองอากาศนี่ฮะ แล้วก็สับสี่ชิ้นนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ลืมนิ้วลืมนิ้ว นี่ครับไข่มันนะฮะ ตัวนี้ก็ตัวเมียครับ โอ้ตัวผู้เนี่ยเสียดายครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะ เป็นตัวเมียก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็น่าจะมีไข่ครับสีส้มครับ นี่ผมมองไม่เห็นข้างในนะผมเดาเอานะฮะ โดยประสบการณ์นะครับ มันจะออกสีส้มตรงสองข้างนี้นะครับ ลุ้นกันนะครับว่ามีไข่ไหม มันจะ มีขาสามขา แล้วมีตัวว่ายน้ำเอาไว้ว่ายน้ำนะครับตัวหนึ่ง รวมทั้งก้ามมันจะมีทั้งหมด5นะฮะนับรวมกันคือ5แต่ว่า ส่วนที่เป็นขานี่คือ3นะฮะ ตัวนี้ ออกนิ่มๆนิดนึง โอ้ไม่มีครับ ตัวนี้ไม่มีไข่ ถ้าไม่มีไข่นี่กระดองเราไม่ต้องเอาก็ได้ครับ กระดองทิ้งไปก็ได้นะฮะนี่ครับ แล้ว เข้าไป โอ้ได้ตัวผู้มา2ตัวครับไม่มีไข่แล้วฮะ เจอตัวผู้2ตัวนะครับตัวเมีย3ตัว กระดองไม่มีอะไรทิ้งไปได้ครับ ตัวผู้จะเป็นสีฟ้าๆนะฮะ Blue Cap Sea Crab นะฮะ Blue Crab บางคนเข้าไปตำส้มตำนะครับ ยำมะม่วงก็ได้ครับ แต่วันนี้เรามากินผัดฮะ กินสุกนิดนึง Blue Crab Blue Crab นะ ตัวใหญ่ไหม ตัวผู้มันจะกล้ามใหญ่ๆนิดนึงนะครับ นี่คือตัวผู้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปยาวแล้วนะครับเดี๋ยวตัดตอนที่เราผัดนะครับ ใส่หอมหัวใหญ่ดีกว่า ตรงนี้ก็มีนะฮะ นี่จะเป็น ใบอันนี้ใส่นะครับเวลาตอนที่เราจะลงนะฮะ ใบตั้งโอกับต้นหอมนะฮะอันนี้หอมหัวใหญ่ครับ ใส่เพื่อพอเราใส่แล้วมันจะหอมนะฮะ ดับคาวได้ครับ นี่ครับก็ ปูนะฮะ ก่อนนะครับให้มันสุกนะฮะ ตัวนั้นมันสุกไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่เครื่องนะฮะ ไฟไม่ต้องแรงมากครับ ตรงนี้มืดนิดนึงนะฮะไม่มีไฟส่องตรงนี้นะ ใจสุกเร็วต้องปิดฝาช่วยนะครับมันจะได้อบ เหมือนกับอบนะฮะ อากาศร้อนครับช่วงเดือนเมษายนนะฮะ บางคนเขาก็จะไป เอาไป ลวกก่อนนะฮะ เพราะว่ากระทะมันจะ แห้งนะฮะ เพราะผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะฮะ ปูนี่สุกง่ายครับ ใส่กระเทียมเข้าไปครับ กระเทียมโทนนะ กระเทียมเขาเรียกกระเทียมอะไรกระเทียมจุกอ่ะกระเทียมบ้านนะครับ เริ่มหอมแล้วครับ โรยหอมหัวใหญ่เข้าไปนะครับ เอา ไป หอมหอม เริ่มหอมแล้ว ไฟเบาไฟหน่อย ใส่ไข่เลยใส่ไข่ สูตรผมเองนะครับ สูตรมั่วสะใจครับ ใส่ไข่เข้าไป คล้ายๆการอบนะฮะ อ๋อลืมใส่รสดีใส่รสดีเข้าไปครับ ใส่รสดีนิดนึง ใส่รสดีปรุงรสนิดนึง น้ำตาลนิดนึง น้ำตาล เดี๋ยวเบาไฟก่อนไฟแรงนิดนึง เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน โอเคเสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวนี้เลยง่ายๆ เสร็จแล้วก็ใส่จานนะฮะ แบบนี้เลย เละฮะ <laughs> สูตรนี้สูตรเละนะครับ โอ้น่ากินเหมือนกันนะ เอาไปมาก็น่ากินครับดูครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ปูม้าผัด ใส่ไข่นะครับสูตรมั่วสะใจนะครับกับ SunitJo Travel นะครับ ออกมาแบบทุลักทุเลนะ <laughs> ทำเองกินเองครับ ไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่างนะครับแต่ดูได้นะ <laughs> นะครับมันออกมารูปแบบนี้ฮะแห้งๆนะฮะ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ โอ้ปู จะอาศัยว่าปูมันสดนะฮะ สุกกำลังดี เนื้อแน่น เนื้อแน่นดีครับ ปูนี่เขาบอกว่ากินยาก มานั่งแทะนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนไม่รักกันจริงเนี่ยเขาไม่กินนะฮะ คนจีบกันใหม่ๆเขาไม่ค่อยกล้ากิน เขาไม่กล้าแทะกันเห็นนะฮะ นี่ครับ แล้วต้องอยู่ตามซอกตามอะไรพวกนี้มันจะมีเนื้อนะครับแต่ต้องใช้เวลาแทะนะครับ เขาเรียกว่าคนกินปูเป็น เอามาดูตรงกระดองมาแล้วกันนะครับ ที่มันจะมีไข่นะ นี่ไข่มันตรงนี้นี่เอง โอ้ไข่มีตามนี้ เดี๋ยวกินไข่โชว์แล้วกันครับ เขี่ยไว้ก่อน เขี่ยมารวมกันก่อน นี่เขี่ยออกมา มันอยู่ตามซอกกระดองนี่แหละครับ นี่แบบนี้ ไข่มัน มัน ประเภทไข่ทุกอย่างมันจะออกมันๆนะ ตรงนี้เขาเรียกว่ากันเชียงมันนะฮะ เนื้อส่วนนี้จะแพงนะครับเวลาเขาขายแกะขายนะ ทีนี้มีไข่ด้วยนะครับ เนื้อเยอะส่วนนี้ โอเค อร่อย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปูผัดไข่ครับ อร่อยพอใช้ได้ครับ สวัสดีครับ